สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอาน โดยอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสงบสุขความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมแล้วก็รับฟังในส่วนของรายการตัฟซีรุลกุรอานการอธิบายอัลกุรอานนะครับกลับมาพบแล้วก็พูดคุยกันในวันนี้ก็ต้องขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทำให้พวกเรานั้นเป็นบุคคลที่มีโอกาสมีเวลามีสติสัมปชัญญะในการที่จะมานั่งเรียนรู้สิ่งต่างๆที่เป็นพระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องครับเราอยู่กันนะครับในซูเราะห์ลำดับที่เก้าสิบเก้าแห่งอัลกุรอานก็คือซูเราะห์อัซซัลซะละฮ์ แล้วก็ในซูเราะห์นี้นะครับเราก็ได้พูดคุยกันไปก่อนหน้านี้ในครั้งที่แล้วนะครับถึงสิ่งต่างๆที่เป็นที่มาที่ไปของการเรียกชื่อนะครับแล้วก็ พูดคุยกันไปเกี่ยวกับบทนำนะครับที่เกี่ยวข้องกับซูเราะห์นี้นะครับวันนี้เราก็จะได้มาเข้าสู่เนื้อหากันนะครับว่าซูเราะห์นี้นะแปดองค์การเนี่ยมีการพูดคุยถึงเรื่องอะไรกันบ้างนะครับพี่น้องครับใครมีอัลกุรอานแปลไทยอยู่ในมือหรือใครมีอัลกุรอานอยู่ในมือหยิบขึ้นมาแล้วก็เปิดไปนะครับซูเราะห์ลำดับที่เก้าสิบเก้าแห่งอัลกุรอานครับในชื่อว่าซูเราะห์อัซซัลซะละฮ์นะครับ เราไปพร้อมๆกันเลยนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อิซาซุลซิลติลอัรฎุซิลซาลฮา อิซาซุลซิลติลอัรฎุซิลซาลฮาพี่น้องคำว่าอิซานะครับเราเจอกันบ่อยครั้งเป็นซอรฟุนซามานนะครับเป็นซอรฟุซามานเป็นคำนะครับเป็นอักขระหรือเป็นอักษรที่บ่งบอกถึงห้วงระยะหรือการเวลาในขณะนั้นนะครับ ดังนั้นนะเขาบอกว่าเมื่อนะเวลาแปลเนี่ยเขาแปลว่าเมื่อนะครับซอรฟุซามานแปลว่าเมื่อสิ่งที่มันพาดพิงหรืออยู่กับห้วงเวลานะครับนะขณะนั้นทันใดนั้นนะครับนะเมื่อนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นความหมายนะครับอิซานะครับซุนซิลตินะอันนี้คำกริยาซึ่งเป็นคำกริยาซึ่งพี่น้องนะครับพอพูดถึงคำกริยาเนี่ยนะครับพี่น้องต้องเข้าใจนะว่าภาษาอาหรับเนี่ยก็คล้ายๆกับภาษาอื่นนะก็จะมีกริยาสามช่องมีอดีตมีปัจจุบันแล้วก็มีอนาคตนะครับช่องกริยาหรือคำกริยานั่นเองดังนั้นคำว่านะครับ ซุนซิลัตซุนซิลัตตรงนี้นะครับเป็นคำกริยาที่เขาบอกว่าเป็นฟิอลุมาดินนะครับเป็นคำกริยาในอดีตกาลมับนียุลิลมัจฮูลนะครับซึ่งไอ้คำว่ามับนีลิลมัจฮูลเนี่ยนะครับพี่น้องผมก็พูดกับท่านพี่น้องหลายหนแต่ว่าพี่น้องอาจจะต้องอาศัยการทบทวนพอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะว่าคำว่าซุนซิลัตนะครับแปลว่าซันซะละยุนซันซะละยันซิลุนะครับหรือคำว่าซุนซิลัตนะเป็นเฟียหรือเป็นคำกิริยาในอดีตกาลแล้วนะแต่ถูกอ่านคือคำกริยาในอดีตกาลเนี่ยจะต้องอ่านเป็นสระฟัตฮะเสมอไปเพราะเป็นมับนีนะครับเป็นสิ่งที่ตายตัวเป็นสระที่ตายตัวนะครับแต่ว่าพอถูกผันนะครับถูกผันมาเป็นคำว่าซุนซิละนะครับแปลว่าถูกทำให้สั่นสะเทือนนะซุนซิละแล้วก็มีตานะครับตาเขาเรียกว่าตา ตาตาแบนตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นการบ่งบอกให้ได้รู้ให้ได้เข้าใจครับคำว่าซุนซิละซุนซิลัตนะความจริงเนี่ยอ่านว่าซุนซิลัตนะครับแต่พออ่านติดเนี่ยซุนซิละต้องเปลี่ยนจากนูนตายเป็นสละอีเป็นซุนซิละติลอัรนะครับ ดังนั้นคำเนี่ยเขาบอกว่าเป็นฟิอลุมาดินมับนีลิลมัจฮูลเป็นคำกริยาซึ่งเป็นอดีตกาลแล้วก็เป็น นะครับ คำกริยาที่มีสระตายตัวนะที่อ่านว่าซุนซิลัตนะครับซุนซิลัตนะไม่ไม่ได้อ่านคำว่าไม่ได้อ่านว่านาซาลัตนะขอมาอัพครับไม่ได้อ่านคำว่าซันซาลัตนะครับอ่านว่าซุนซิลัตนะดังนั้นตรงนี้เองนะครับเขาบอกว่าเป็นมับนีลินมัจฮูลนะครับเป็นคำที่มีสระชัดเจนนะครับมีสระตายตัวแล้วก็นะเป็น คำกริยาที่บ่งบอกถึงว่าประธานในประโยคเนี่ยไม่ได้อยู่ในประโยคประธานในประโยคนี่นะครับไม่ได้อยู่ในประโยคนะครับดังนั้นผู้ทำที่แท้จริงก็คือผู้ที่ทำให้สั่นไหวที่แท้จริงก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับดังนั้นในโองการเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอย่างไรอิซาซุลซิลติลอัรดุคำว่าอัรดุนะครับ พี่น้องถ้าคำคำนี้เนี่ยพี่น้องก็อาจจะได้บ่อยเหมือนกันนะครับอิสมุนเป็นคำนามมัรฟูอุนที่อ่านเป็นสละดอมมะนะครับคำว่าอัรดู ทำไมล่ะต้องมาเน้นกันว่าทำไมจะต้องมาบอกด้วยล่ะเป็นดัมมะเป็นฟัตฮะเป็นกัสเราะห์นะครับเพราะว่ามันจะมีอีกบางกิรออาตหรือมีบางหลักการอ่านที่เขาอ่านแตกต่างจากเราแต่ที่ผมกำลังบอกเนี่ยนะครับอัลอาร์ดูเนี่ยเราอ่านตามหลักคำอธิบาย นักรายงานนะครับ มุฟัสซิรีนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการอธิบายอัลกุรอานเนี่ยในสายเนี่ยนะครับในสายที่เราเรียกว่าใน สายการรายงานที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันและก็ส่วนใหญ่ก็ใช้นะครับในการอ่านแบบนี้นะครับแต่ก็ให้พี่น้องได้เข้าใจประเด็นนะครับท่าน นะครับอุสมานอิบนุอัฟฟานเนี่ยมีดำริในเรื่องของการรวบรวมการบันทึกอัลกุรอานแล้วก็มีการเก็บรวบรวมหลักการอ่านนะครับพี่น้องหลักการอ่านที่อาจจะมีสระแล้วก็มีคำนะครับที่ใช้ในอัลกุรอานเนี่ยแตกต่างกันไปแต่ถือว่าทั้งสายรายงานต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นแหล่งอ้างอิงได้แล้วก็เป็นแหล่งที่มีที่มาที่ไปเขาเรียกว่ากิรออะห์ซะบะอาตนะครับการอ่านทั้งเจ็ดแต่ความจริงแล้วเนี่ยนะครับมีอาชรซะบะอาตนะครับมีการอ่านทั้งสิบซึ่งมีรูปแบบการอ่านการรายงานมาถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ผู้ที่ทำการเรียนแล้วก็ศึกษาทางด้านนี้เนี่ยก็จะเข้าใจนะครับเวลาที่เราบอกว่านะครับอัลอาร์ดูอ่านเป็นสระดัมมะนะครับนะเนื่องมาจากอะไรเพราะสาเหตุอะไรนะครับดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเนี่ยอิซาซุลซิลติลอาร์ดุซิลซาละฮานะครับซิลซาละฮาเป็นอิสมุนเป็นคำนามมันซูบุนที่มีสระเป็นฟัตฮะนะครับมีสระเป็นฟัตฮะวะฮาตัวอักษรฮาอาอะลิฟฮาเนี่ยแหละดอมีรุนมุตตะซิลุนเป็นสรรพนามที่ถูกนำมาติดต่อเชื่อมติดนะฟีมะฮัลลีในสถานะยัรรินนะครับของการอ่านเป็นนะสระอีนะครับหรือว่าการอ่านเป็นกัสเราะห์ อันเนื่องมาจากว่าบิลอีดอฟะมันเป็นตัวที่ถูกพาดพิงนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับเวลาที่พี่น้องอ่านซูเราะห์นี้เนี่ยอิซาซุลซิลติลอารดุซิลซาละฮา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายังไงเมื่ออิซาอิซาซุนซิลติเมื่อแผ่นดินนะอัลอารดุแปลคำว่าแผ่นดินก่อนเมื่อแผ่นดินเนี่ยนะครับ ถูกทำให้สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นนะครับนะอาร์ดุนะแผ่นดินแปลว่าแผ่นดินพื้นโลกนะครับถูกทำให้สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นนะ ซินซาละฮะ นะครับความสั่นสะท้านของมันนี่ก็แน่นอนแหละพี่น้องครับคงไม่ต้องบอกหรอกว่าอาจจะขนาดไหนนะครับพี่น้องไปดูเขาเรียกว่าศัพท์ที่ เป็นใจความสำคัญของซูเราะห์นี้ในโองการแรกเนี่ยนะครับคำว่าซุนซิลัตหรือซุนซิลตินะครับอายุนักวิชาการเขาบอกว่าฮอริกัตนะฮารากะตันชะดีดันนะครับอ่านเป็นซุนซิลัตเนี่ยนะหรือมันจะให้ความหมายอีกอย่างนึงก็คือการขยับฮอริกัตแปลว่าถูกทำให้เคลื่อนไหวถูกทำให้สั่นสะเทือนฮารากะตันชะดีดันอย่างรุนแรงนะครับอย่างรุนแรงอย่างหนักหน่วงนะครับว่ารอจาฟัต วะตัซซัตนะครับอันนี้ก็นักวิชาการก็ให้ความหมายอธิบายนะครับนะ ความหมายนะว่ารอจาฟัตนะครับอันนี้ก็หมายถึง เช่นคนตัวสั่นนะครับนะคนตัวสั่นนะครับนี่แหละก็ใช้คำว่า รอจาฟัตนะครับซึ่งความหมายของคำว่าสั่นเนี่ยนะครับก็เป็นอีกความหมายหนึ่งนะครับในคำว่ารอจาฟาแล้วก็ อิฮตัซซัตอิฮตัซซะยะตัซุนะครับอันนี้นะวะตัซซัตอันนี้ก็แล้วมันก็ถูกทำให้สะเทือนนะครับนะวะซิลซาลุ วะวะฮุวะตะฮรีกุชชะดีดุดังนั้นประโยคนี้ทั้งประโยคเลยนะครับบรรดานักวิชาการมุฟัสซิรินเขาบอกว่าอะซิลซาเนี่ยก็คือการไหวนะการไหวของแผ่นดินหรือแผ่นดินที่ ไหวเคลื่อนไหวฮุวะตะฮรีกุชชะดีดุอย่างรุนแรงอย่างหนักหน่วงนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่นักวิชาการได้อธิบายเอาไว้อันนี้ก็คือนักวิชาการนะครับที่ อยู่ในตำราที่ชื่อว่าอัลอัล อัลกอรบียีนฟิลกุรอานวัลหะดีษนะครับของ รอฮวยนะครับยุทธที่สามหน้าที่แปดร้อยยี่สิบแปด ใน นะครับตำราที่ชื่อว่าอัลบาซีตของอัลวาฮิดียุทธที่ยี่สิบสี่หน้าที่สองร้อยยี่สิบสามแล้วก็ในตัซกิรอตุลอารีบนะครับนะตำราที่ชื่อว่าตัซกิรอตุลอารีบ นะครับท่านก็ได้อธิบายเอาไว้นะครับนะใน ตัฟซีร ซัมอานีนะครับนะยุสที่ ยุสที่หกหน้าที่สองร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่นะครับนักวิชาการหลายท่านก็ได้หยิบยกแล้วก็เอามาอธิบายยกตัวอย่างเช่นในตัฟซีรของอิบนุอาชูรอิบนุอาชูรเนี่ยได้กล่าวอธิบายเพิ่มเติมนะครับอธิบายคำว่าซุนซิลัตเนี่ยคำคำเดียวเลยนี่แหละครับนะครับเขาบอกว่ายังไง ฟิอลุ ซันซะละนะครับฟิอลุเนี่ยก็คือคำกริยาที่อยู่ในตราชั่งของคำว่า นะครับ ซิลซิลซะซิลซะซิลซะลุนะครับฟิอลุก็อยู่ในตราชั่งนะครับซันซะละยุนซิลุมะคูซุนนะแปลว่าถูกคำถูกนำมาจากมินัซิลมินัมินัซัลนะครับมินัซัลซิซัลนะครับนะมินั ซันซะละนะครับนะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่นักวิชาการทางด้านภาษาเนี่ยก็ได้พยายามเอาไว้นะครับหมายถึงการทำให้มันสั่นสะเทือนนะครับวะฮุวะซะละกุอัรรอจุไลนีนะครับนี่ก็นักวิชาการเนี่ยเขาก็พยายามที่จะอธิบายเพื่อที่จะให้พี่น้องได้รู้และเข้าใจนะครับว่าอันนี้เนี่ยนะครับนะ เป็นสิ่งที่เขาอธิบายเอาไว้ในรายละเอียดของคำคำหนึ่งนะครับนะแล้วก็บ่งบอกให้ได้รู้นะครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นการอธิบายจากบรรดานักวิชาการบรรดาปวงปราชญ์อิสลามที่ได้ให้ความเข้าใจนะครับในรายละเอียดของคำจากอัลกุรอานที่เราได้เรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจในส่วนนี้นะครับส่วนของทางด้านภาษาดังนั้นพี่น้องครับคำว่าซุนซิลัตเนี่ยจึงหมายความว่าการเคลื่อนไหวการสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นที่มีความรุนแรงอย่างมากมายทีเดียวนะครับส่วนอีกคำหนึ่งที่เราจะได้ยินแล้วก็ได้ฟังกันนะครับแต่ว่าจะอยู่ในอยู่ในโองการที่สองนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเรียนรู้กันนะครับในโองการที่สองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าอย่างไร นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าอย่างไรไปดูนะครับนะอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีมวะอัครญะติลอัรฎุอัศกอละฮานะวะอัครญะอัครญะนะครับอัครญัตพี่น้องครับอันนี้เป็นคำกริยานะครับเป็นคำกริยาซึ่ง จะแตกต่างกว่าคำอื่นๆนิดหนึ่งนะครับก็ต้องอันเนื่องมาจากว่าคำคำนี้เนี่ยนะครับมีอัครญะมีเพิ่มอาลีฟนะครับแล้วก็มีการใส่ตัวตะนะครับตัวตะอัครญัตนะครับ ตรงนี้แหละจึงเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะ นะละเอียดอ่อนนิดนึงสำหรับบรรดานักวิชาการที่เขาพยายามจะอธิบายนะครับนะว่าอัครญะวาวะวาวอาติฟะนะครับวาวุลอาติฟะตรงนี้เพื่อที่จะบอกให้รู้ว่าเป็นประโยคที่ถูกเชื่อมโยงมาจากโองการที่หนึ่งนะครับวาวอาติฟะแล้วก็ฟิอลุมาดินอัครญะตรงนี้เป็นคำกริยาในอดีตกาลแล้วก็มีตานะครับนะอัครญัตอัครญัตมีตาแบนตรงนี้เพื่อที่จะเป็นการบ่งบอกให้ได้รู้ว่าคำกริยาคำนี้เนี่ย นะครับ ฟาแอนหรือประธานในประโยคเนี่ยนะครับอยู่ในสถานะของเพศหญิงคำว่าอะไรล่ะอัลอาร์ดูนะครับอัลอาร์ดูก็คือพื้นดินพื้นดินเนี่ยนะครับดูโดยผิวเผินเนี่ยเราอาจจะมองว่าเอ๊ะเป็น นะไม่มีสัญลักษณ์อะไรที่บ่งบอกถึงการเป็นเพศหญิงเลยนะครับสัญลักษณ์ที่เป็นการบ่งบอกถึงเพศหญิงก็คือการมีตากลมนะครับตามารบุตอนะอันนี้อันหนึ่งนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นการบ่งบอกให้ได้รู้ว่าอาร์ดูเนี่ยเป็นคำนะเป็นอิสมุนอาลัมซึ่งเป็นคำนามที่นะครับ เป็นคำนามที่มีเฉพาะเจาะจงนะครับอาร์ดุนอาร์ดุนเนี่ยแปลว่าผืนแผ่นดินผืนปฐพีนะครับเป็นคำที่ถูกใช้แล้วก็เป็นที่รู้จักกันดีนะครับดังนั้นคำว่าอาร์ดุนตรงนี้เนี่ยเขาจึงเขาเรียกว่าให้คำนิยามว่ามันคือศัพท์นะคำนามที่อยู่ใน ตราชั่งของเพศหญิงนะครับอยู่ในส่วนของเพศหญิงเพราะมันมีอยู่คำเดียวแล้วก็มีอยู่ที่เดียวนะครับนะ แผ่นดินเนี่ยผืนแผ่นดินเนี่ยแน่นอนล่ะครับเป็นสิ่งที่เรารู้กันดีนะครับผืนแผ่นดินเนี่ยมันก็คือผืนแผ่นดินเดียวกันบนโลกใบนี้นะครับต่อไปอีกคำหนึ่งคำว่าอัสกอละฮานะครับอัสกอละฮาเป็นคำนามอิสมุนมันซูบุนอัสกอละอ่านเป็นสระฟัตฮะวะฮานะครับและอักษรฮาฮาอาลิฟฮาเนี่ยนะนะครับเป็นดามีรุนเป็นสรรพนามที่ถูกนำมาเชื่อมต่อฟีมะฮัลลิจัรรินในตำแหน่งของจัรรินก็คือการอ่านเป็นสระกัสเราะบินอิดอฟะนะบินอิดอฟะอันเนื่องมาจากว่ามันถูกนำมาติดนำมาพาดพิงนะครับดังนั้นอัสกอละฮานะครับนะให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับอัสกอละฮาแปลว่าความหนักอึ้งนะส่วนประโยคนี้ทั้งประโยคเลยว่าอัครจติลอารดุอัสกอละฮา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายังไงและเมื่อแผ่นดินมันได้อะไรครับ อัครจัตอัครจัตนี่แปลว่าทำให้ออกมานะครับหรือในหนังสือตำรานะครับอธิบายอัลกุรอานเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาก็จะให้ความหมายว่านะครับคายออกมานะคำว่าอัครจายุคริยูแปลว่าถูกทำให้เกิดขึ้นหรือทำให้ออกมานะครับดังนั้นเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้เนี่ยนะครับว่าอัครจติลอารดุอัสกอละฮาเมื่อแผ่นดินมันได้ระบายนะเขาแปลเป็นภาษาไทยแบบสวยๆนะนะมันได้ระบายนะหมายถึงมันได้คายสิ่งที่เป็นความหนักอึ้งของมันที่อยู่ที่มันอมอยู่กลืนอยู่เอาไว้นะครับไม่รู้ตั้งกี่ร้อยกี่พันปีแล้วนะครับแล้วมันก็คลายออกมานะครับนั่นก็คือมันระบายสิ่งที่เป็นของหนักออกมาที่ของที่มันอยู่ใต้พื้นพิภพหรือว่าอยู่ใต้พื้นดินนั่นเองดังนั้นประโยคนี้เนี่ยพี่น้องครับมันจึงมีความสำคัญตรงคำว่า อัสกอลนะครับอัสกอลอัสกอลฮาเนี่ยซึ่งเราบอกว่ามันคือความหนักอึ้งตรงเนี้ยไปดูในคำอธิบายที่บรรดานักวิชาการมุฟัสซิรินเขาได้อธิบายเอาไว้นะครับอัสกอลฮาตรงนี้อายุนะเมาตาฮานั่นเห็นไหมครับเวลาที่เราไปดูศัพท์หรือไปดูคำอธิบายของบรรดามวลหมู่นักวิชาการนะครับแปลว่าสิ่งที่ตายไปแล้วนะครับสิ่งที่อะไรครับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้มันจมนะครับฝังอยู่ในพื้นดินแล้วก็ นะครับ และให้มันอยู่ในนั้นด้วยกับระยะเวลาด้วยกับกาลเวลาดังนั้นวะอัสลุอัสกอลหรือว่า เซกลุนซากอลุนนะครับตรงนี้เนี่ยก็บอกว่าคำเดิมๆของมันนี่ก็คือซากอลุนนะครับซากอลุนตัวซะนะพี่น้องครับตัวซะกอฟแล้วก็ลามนะครับซากอลุนตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันคือสิ่งที่บ่งชี้ถึงสิ่งต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรง พยายามนะครับบอกกล่าวให้ได้รู้ให้ได้เข้าใจว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะได้บ่งชี้ถึงยะดุลลุอาลาดิดดิล คิฟคิฟะนะครับนะดิดดิลคิฟะนะครับพี่น้องดูนะความหมายของคำคำนี้อัสกอลาฮาที่นักวิชาการมุฟัสซิรีนหรือว่านักวิชาการหรือปราชญ์ทางด้านการอธิบายอัลกุรอานเนี่ยเขาพยายามที่จะบ่งบอกให้ได้รู้นะครับว่า นะเป็นคำที่อยู่ตรงกันข้ามนะครับอัสกอนเนี่ยเป็นคำที่อยู่ตรงกันข้ามกับติดดุลคิฟะหมายถึงนะสิ่งนี้ที่เราบอกว่าแปลว่าหนักอึ้งเนี่ยมันก็อยู่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เป็นความเบาหวิวนะครับมันเป็นสิ่งที่อยู่ตรงกันข้ามกับความเบาหวิวแน่นอนครับเวลาที่เราพูดถึงอะไรที่มันหนักพี่น้องก็ต้องรู้ว่าอะไรเบา นะครับถ้ารู้ถึงความหนักแน่นอนเราต้องรู้ว่าความเบาเป็นอย่างไรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างนะครับลักษณะนี้ทั้งสองประการมาเพื่อที่จะให้เรียนรู้ให้เราได้เข้าใจนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บรรดานักวิชาการเขาได้อธิบายเอาไว้ในกอรีบุลกุรอานนะครับของอิบนุกุตัยบะห์นะครับใน หน้าที่ห้าร้อยสามสิบห้าแล้วก็ในตัฟซีรของอิบนุญะรีรอัตตบารียุทที่ยี่สิบสี่หน้าที่ห้าร้อยห้าสิบเก้าแล้วก็ในกอรีบุลกุรอานของลีซิส ยิซิสตานีนะครับนะ นะครับแล้วก็อยู่ในหน้าที่แปดสิบเจ็ดนะครับมากอยิสลูกอของอิบนุลฟาริสนะของลีอิบนุฟาริสนะอันนี้ก็เป็นนะศัพท์ทางด้านภาษานะครับตำราอีกหนึ่งเล่มที่เราก็ได้ใช้อ้างอิงกันอยู่ตลอดเวลานะครับในยุคที่หนึ่งหน้าที่สามร้อยแปดสิบสองในตัซกิรอตุลอารีบของลีอิบนุญญาวซีนะครับนะหน้าที่สี่ร้อยหกสิบสามนะครับในตัฟซีรของอัลกุรตุบียุคที่ยี่สิบหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับนะเขาได้ อธิบายเอาไว้นะครับก็คืออัสกอละฮานิยุกอลูนักวิชาการปราชญ์ทางด้านการอธิบายอัลกุรอานอธิบายว่าเมาตาฮาลิอันนะ ตัสกุลุบิฮิมนะตัสกุลุบิฮิมดังนั้นสิ่งที่มันจมอยู่ใต้พื้นดินที่มันตายทับถมกันนะครับนะเน่าเปื่อยอยู่ในพื้นดินเนี่ยนะครับแท้ที่จริงมันมีความหนักอึ้งนะครับมันมีความยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็ทับถมกันนะครับอย่างมากมายมหาศาลแล้วก็หนักอึ้งนะพี่น้องครับอันนี้คือสองคำที่เราได้จากอายะห์อัลกุรอานสองโองการด้วยกันนะครับเรายังไม่ได้มาพูดคุยกันในประเด็นใน คำอธิบายที่นักวิชาการเขานะครับพยายามนะจะบอกกล่าวกับพวกเราคำว่าอิซาซุนซิลติลอัรดุซิลซาละฮาอายุอิซาฮุริกัตอัลอัรดุยอมัลกิยามะติตะฮรีกะฮาอัชชะดีดะ วัดวัตตรบัตอิตติราบะฮาอัลอาซีมนะครับเขาบอกว่าตรงนี้ก็คือการสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นของแผ่นดินของพื้นโลกนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มันเกิดนะครับ เกิดการสั่นไหวเกิดการสั่นสะเทือนนะครับเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้วันกิยามะห์เนี่ยมันเกิดปรากฏการณ์เนี่ยฮุริกัตอัลอารดุยอมัลกิยามะห์นะครับพระองค์จะทรงทำให้มันเคลื่อนไหวสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นนะครับ อย่างรุนแรงแล้วก็จะเปลี่ยนมันนะครับเป็นวันที่อัลลอฮฺตะอาลาจะให้มีความสั่นสะเทือนอย่างยิ่งใหญ่เลยในวันนั้นอันนี้อยู่ในตัฟซีรของอิบนุญะรีรนะครับอยู่ที่ยี่สิบสี่หน้าที่ห้าร้อยห้าสิบแปดแล้วก็ในนะซมุดดุรัตนะครับของอัลบุกออีอยู่ที่ยี่สิบสองหน้าที่สองร้อยสามแล้วก็ในตัฟซีรของอัสซะดีหน้าที่เก้าร้อยสามสิบสองนะครับนะคราวนี้ประโยคที่สองที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้กล่าวก่อนที่เราจะจากกันนะครับวะอัครยะติลอัรดุอัศกอละฮาอายวะอัครยะติลอัรดุมาฟีบัตนิฮามินัลอัมวาตนักวิชาการอธิบายเอาไว้เป็นการยกตัวอย่างให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าวะอัครยะติลอัรดุผืนแผ่นดินนั้นมันจะคายมันจะนำออกมาฟีบัตนิฮานะที่อยู่ในใต้ผืนแผ่นดินหรือว่าใต้ท้องของมันนะครับในภาษาอาหรับเขาใช้คำว่าฟีบัตนิฮาก็คือมันได้อมเอาไว้นะครับมันได้เก็บกักเอาไว้อยู่ในใต้ท้องของมันนะครับมินัลอัมวาตจากสิ่งต่างๆที่เป็นนะซากศพนะครับจากเป็นสิ่งที่ตายแล้วทับถมกันนะครับฟาบะอะซะฮุมุลลอฮุอะฮยาอะฮยาอันลิลฮิซาบิวันญะซาอีและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ก็จะได้ทรงทำการฟื้นคืนชีพสิ่งต่างๆเหล่านั้นอะฮยาอันให้มันมีชีวิตขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับลิลฮิซาบเพื่อที่จะทำการสอบสวนวันญะซาและเพื่อที่จะทำการตอบแทนสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่ตายล้มหายตายจากและทับถมกันไปอยู่ในใต้พื้นพิภพนะครับดังนั้นตรงนี้นะครับท่านอิบนิ จารีดก็ได้อธิบายเอาไว้ในยุสที่ยี่สิบสี่หน้าที่ห้าร้อยห้าสิบแปดครับในตัฟซีรของอิบนิอาตียะห์นะครับยุสที่ห้าหน้าที่ห้าร้อยสิบแล้วก็ในตัฟซีรของอิบนิกะซีรยุสที่แปดหน้าที่สี่ร้อยหกสิบนะครับในตัฟซีรของอิบนุญญาวซีนะครับบอกว่าอันนี้คำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บอกว่านะครับอัครยะติลอัรดุอัศกอละฮะฟีฮิกอลานิมีคำอธิบายหรือมีสองทัศนะด้วยกันอะฮัดุฮุมาหนึ่งในนั้นก็คือมาฟีฮิมามินัลเมาตากอละอิบนุอับบาซินก็คือหนึ่งนั้นก็คือสิ่งที่เป็นของที่ล้มหายตายจากแล้วก็ทับถมไปอยู่ใต้พื้นแผ่นดินใต้พื้นพิภพนะครับอันนี้คือคำกล่าวของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสวัสซานิยุอัลอัลกูนูซุฮานะครับในทัศนะที่สองให้ความหมายก็คือทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทองต่างๆมากมายขุมทรัพย์มากมายอันนี้เป็นคำอธิบายของท่านอาติยะห์นะครับแล้วก็ นักวิชาการมุฟัสซิรินก็ได้ไงครับวะญะมะอัลฟัรรออุบัยนัลกอลัยนินักวิชาการก็หยิบนะทั้งสองทัศนะเนี่ยมารวมกันเลยไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สมบัติที่มันถูกฝังเอาไว้ใต้ดินนะครับหรือจะเป็นคนตายซากศพซากสัตว์ใดๆที่ถูกฝังเอาไว้อยู่ใต้ดินเนี่ยมันก็จะคลายออกมาทั้งหมดเลยนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่บอกกับท่านพี่น้องนะครับว่านักวิชาการเขาก็ได้อธิบายประมาณนี้ให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับวันนี้เวลาหมดลงอีกแล้วอินชาอัลลอฮ์ครับพี่น้องครับในครั้งต่อไปเราจะได้มาพูดคุยกันต่อเนื่องกับในซูเราะห์อัซซัลซะละฮ์นะครับในโองการที่สามในโองการที่สี่อินชาอัลลอฮ์พี่น้องอยู่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันต่อเนื่องนะครับก็วันนี้จากลาแต่เพียงเท่านี้ครับวัลลอฮุวะลีเตาฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลามขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วนอามีน